สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกฐานเหยียบก็เขา <laughs> สบายดีเด้อ เมื่อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มมาลกหญ้าพี่น้องลกหญ้าบ่แม่นหญ้าจังดอก หญ้าที่ว่า กินได้ปะลุง หลายเก่งมันถูกแถวน่ะแห่งก็หลาย โอ้ยกี่เอ้ย หญ้าคือ
คือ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 
คือพักแหวนปะลุงจ้า
พักแว่นปะลุง ปา
ถ้าอยากได้หน่อได้แนวมาเอาหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพักแหวน พักแหวนพักแหวนหลายสมควรเนาะ ข่าวจะปกหลุมปลาลูกในพักแหวนโพดโพด
ตอนนี้ก็ลมพ้นมาแล้วปะลุง ก็ยังพากันลูกพักแว่นอยู่ปอถอย ผู้
แมน
มืดผ้ามืดพ้นปะลุง
บรรยากาศทั้งฝนทั้งสีลมเด้อปลาลุงเด้อ แต่ว่าน้ำสิแต่แก่งมาจัก
ผู้ เออย่านแม่นอยู่
ลมน้ำแต่แก่งแล้ว
เนาะพอดีเลยปะลุงพอน้องกิกกี้เพิ่น เห็ดต้อนปะลุง
คนเห็ดอยู่ลมพูน
เห็ดอยู่หลุมพูน สิได้ยามต้อนแล้วบัดนี้ เห็ดถึกมืออะไรปะลุง หลังจากเห็ดแล้ววังได้นี่ก็ลมพ้นก็มาเลย ปาถูมืดขึ้นมาแล้ว
ตากเสื้อผ้าไว้ย้ายไว้อยู่เรือนอยู่เรือน
ยังลุกพักเวท
จักหน่อยจะเข้าเมื่อแล้วก็ลุง พักแหวนลายโพดโพอย่าปกข่าวนะลอยโอ้ย ลูกก็บ่ได้เห็นหงเห็นเฮืองบ่
<coughs>
มาลกหญ้านำกันเด้อป้าลุงเลย เฮ้ยสิบ่มาหับสมัครลกหญ้าซอยแม่น้องแก้มบุ๋มบ่เนาะ หน้าไหเดียวนี่มันโพดมาลีได้ ครับ
<coughs> อืม
พักเวนปะลุง โพดกระโพเนาะ หน้าไหนี่มันหน้าพักแหวนเด้อ หน้าน้องพักแหวนปะลุงเลย มันพ้นมาแล้วบ่เลย
ลกผักแหวนนำกันเด้อปลาลุง
อืม
นี่ปลาลุง อันนี้คือผักแหวนปลาลุง นี่ผักแหวนมันสิเป็นแบบนี้เนาะ หลายหลายปลาลุงเลย โอ้ อันนี้ก็หญ้าคือกันอีกปลาลุง หญ้าสนิดหนึ่งอีก นี่ นี่ มันหลายหญ้าผสมกันปลาลุงเลย
แม่นหน้าไปได้
<coughs> พ้นหยิบบ่แม่
แม่นบ่
เฮาว่าอย่าคือพ้นหยิบเฮาว่า
นี่เมื่อแล้ว
<coughs> พูด ลมปะลุง พู โลกแล้วมันก็สิบ่มีปะลุงนี่สิเป็นแบบนี้โลกแล้ว ส่วนโตยังบ่ได้โลก
มันสิป่งขึ้นใหม่หั่นติมันเลิกบ่เบิดซั่นแหละ
โตยังบ่ได้โลกปะลุงพูน ผักแหวนหน้าลื่นตึนเลย
มันหลายปลาลุงเอ้ยผู้เอาไปปลาลุงเบิ่งวางกลางผู้วางต่อผู้
พูนปะลุง
นี่หน้า
ให้หน้าก็ให้บักใหญ่ผักแหวนเต็มเลย โลกออกหลังจากเนาะ โลกออกมันก็สิบ่มีหรือว่า อีกบ่ดนปะลุง
ป่งขึ้นอีก
ป่งขึ้นใหม่ ป่งขึ้นใหม่ก็โลกใหม่อีกปะลุงเพื่อสิเบิด
นี่ ขึ้นมาอีกสั่ง มันจะเป็นอีกแล้ว ใช้เวลาอยู่ประมาณ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นแหละถึงสิเบิดนาย
เอากระสอบมาใส่คักแน่ปะลุง ใส่หญ้าเนาะ ผักแวนนะหลายหลายปะลุงเลย โพดโพ แถวนั้นนะมีแต่ผักแวนเลย แถวนั้น
ดำแล้วก็ยังได้มาลกปากเลยเฮ็ดนาน คันบ่เฮ็ดแนวนี้ก็บ่ได้กินข้าวกินนะ เป็นลูกชาวนาต้องลำบากแน่ปะลุง เราก็ต้องอดทน สู้ทนไป คันบ่อดทนก็บ่ได้กิน
ผักแวนนี่กินกับ กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บปะลุงผักแวนนี่ คุยกับแกงหน่อไม้แซ่บ <coughs> บ่แม่นนะ ฝนมันก็ต้องอู้อู้มานี่ ทั้งลมทั้งฝน มันตกทางอื่นแล้วแม่นี่
อืม
คือสีแจ้งๆแน่ หากยังเหลืองูหนึ่งผู้งอนบักใหญ่
อืม
ปลาปลาลุง สอบพักเวน ปลาโถ
ถ่านเพิ่นขวดเถื่อละเลาะปะลุง ได้เถื่อละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดสอบ รอบหนึ่ง แปดสอบเนาะเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสอบ สองเถื่อก็ได้หกสิบปลายสอบ ได้เถื่อละสามสิบปลายเนาะ หกสิบสอบสอบหนึ่งก็ประมาณอยู่ เพิ่นขายสอบหนึ่งประมาณ สหาบาท ประมาณนี้แหละปะลุง สอบหนึ่งประมาณสหาบาทเนาะ เป็นเงินกีบเฮาก็สิบพัน สิบพันกีบปะลุงเลย เป็นหมื่นหมื่นกีบปะสันซะเป็นเงินกีบ เอาเลยเด้อปะลุงไอ้คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปสบายดี